วัตถุมงคลที่ไม่ว่าโลกนี้จะผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆมามากมายแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินหรือวิกฤตทางด้านโรคระบาดด้านสุขภาพก็ตามนะครับ มักจะมีวัตถุมงคลอยู่ชิ้นหนึ่งที่ลูกศิษย์รุ่นเก่าเนี่ยนึกถึงเป็นอันดับแรกเลย นะอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่พระคำข้าวและไม่ใช่พระหางหมาก นั่นก็คือเข็มกลัดมงกุฎเพชรเป็นเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ และนี่คือเข็มกลัดมงกุฎเพชรนะครับ เดี๋ยวมาให้ชมกันชัดๆ เป็นเข็มกลัดที่ระลึกฉลองสมณศักดิ์ของพ่อนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นล็อกเก็ตรูปหลวงพ่อนะครับครึ่งองค์ในวงกลมนะครับมีเพชรอยู่ตรงกลางแล้วก็มี มงกุฎนะครับครอบอยู่นะถึงได้เรียกชื่อว่าเข็มกลัดมงกุฎเพชรที่เห็นแฉกๆนี้ครับคือประพานมณฑลนะครับข้างล่างเขียนว่าพระสุธรรมยานเถระ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับ2รุ่นก็คือรุ่นพระสุธรรมยานและรุ่นพระราชครับผมเอาออกมาให้ดูทั้ง2รุ่นเนาะ เปิดกล่องกันเลยนี่กล่องเดิมนะครับกล่องเดิม2แบบนี้คือพระสุธรรม และพระราชต่างกันยังไงนะครับ พระสุธรรมเนี่ยเป็นรุ่นแรกนะครับสร้างเมื่อมีนาคมพ.ศ. 2528นะข้างล่างจะเขียนแบบนี้เลยพระสุธรรมยานเถระจะมีอยู่ด้วยกัน3แบบด้วยกันคือแบบ พระสุธรรมเล็ก นะครับกลางแล้วก็ใหญ่ก็คือตัวหนังสือเล็กตัวหนังสือกลางและตัวหนังสือใหญ่ วันนี้ผมเอามาให้ชม2แบบนะครับพอดี ขาดแบบสุดท้าย อันนี้คือตัวหนังสือเล็กนะครับ ดู พระสุธรรมยานเถระ ตัวหนังสือเล็ก นี่ตัวหนังสือกลาง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยถ้าเป็นตัวหนังสือใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้ แบบที่2ครับ รุ่นที่2รุ่นพระราชพรหมยาน รุ่นพระราชพรหมยานเนี่ยสร้างครั้งแรกเมื่อมีนาคมพ.ศ. 2533 นะครับ ซึ่งด้านหลังของทั้งสองรุ่นก็จะเป็นเหมือนกันก็คือเป็น ยันเกราะเพชร แล้วจะมีนี่เข็มกลัดแบบนี้เอาไว้กลัดเสื้อนะครับมีห่วง ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับบอกก่อนว่า ทุกรุ่นของหลวงพ่อระวังของเลียนแบบนะถ้าท่านบูชาไปแล้วมีกล่องเดิมแบบนี้ยิ่งดีนะครับกล่องเดิม ให้สังเกตด้านหลังจะเขียนว่า วิสันนะครับพลาสติกแบบนี้แล้วจะมีอีกแบบหนึ่งนะ มี2โรงงานเนาะ อีกโรงงานหนึ่งชื่อว่าเจ้าพระยา แบบนี้อันนี้กล่องเก็บไว้ดีครับ นี่กล่องเจ้าพระยานี่เจ้าของเก็บไว้ดีอันนี้เก็บเก่าจริงนะสีพลาสติกเปลี่ยน แต่แท้ทั้งคู่นะครับเจอแบบนี้แท้ทั้งคู่ และผมจะบอกแบบนี้ครับ ว่า สาเหตุที่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกศิษย์รุ่นเก่านะครับนึกถึงเป็นอันดับแรกเพราะว่าหนึ่งเลยคือสร้างก่อน พระคำข้าวและพระหางหมากนะครับ สร้างก่อนนะครับปี 28 และมี ประสบการณ์ต่างๆมากมายเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ มาเล่าถึงตอนที่ ปลุกเสกก่อนนะครับหลวงพ่อได้เล่าถึงอานุภาพของเข็มกลัดมงกุฎเพชรไว้เมื่อครั้งปลุกเสกเมื่อเดือนกันยายนพ.ศ. 2532 ว่าดังนี้นะครับ พอเต็มแล้วฉันก็ขึ้นไปกราบพระ พระใหญ่คือองค์สมเด็จองค์ปฐมท่านเป็นประธานอยู่ถามว่าของทั้งหมดทั้งพระบูชาแล้วก็มงกุฎเพชรเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรครับ มีอะไรบ้างท่านก็บอกอย่างนี้ก็แล้วกันด้วยอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวานุภาพพรหมานุภาพทั้งหมดต้องมีความไม่ประมาทอาราธนาไว้เสมอ อันดับแรกที่ฉันจะบอกเธอนะก็คือ กันโรคระบาดทุกอย่างขึ้นชื่อว่าโรคระบาดทุกอย่างนี้กันหมด พอท่านบอกแบบนี้เจ้าของโรคระบาดก็ปรากฏตัวขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่โรคระบาดขั้นถึงตายอย่างอหิวาเนี่ยชุดแดงคนนะเป็นโรคคนก็คือโรคของคนนั่นเองครับโรคระบาดสัตว์ในชุดเขียว ผม บอกผมเป็นเจ้าหน้าที่โรคระบาดทั้งสองฝ่ายมาแล้วก็ถามว่าถ้ามีของเนี้ยบูชาอยู่หรือจะติดตัวอยู่ก็ตามเป็นพระบูชาก็ตามจะมีผลไหม เขาก็บอกว่าอย่าลืมนึกถึงพระพุทธเจ้านะผมเคารพพระพุทธเจ้า ถ้ามีผลจะจัดหลีก ก็เลยถามท่านว่า บอกว่าโรคระบาดอันดับแรกเนี่ยที่พระองค์จะสงเคราะห์คืออะไรครับท่านบอกโรคเอดส์นะตอนนั้นต้องเข้าใจก่อนนะว่าเป็นช่วงที่โรคเอดส์เนี่ยกำลังระบาดเนาะ ถามท่านว่าถ้าเชื้อมันมาเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรท่านบอกถ้าเชื้อเข้ามามันจะด้านพอดีท้าวเวสสุวรรณท่านอธิบายต่อคำว่าด้านก็คือตายเชื้อมันตายแต่ว่าทางนี้ต้องอาราธนาเช้าอาราธนาเย็นก็บูชาเช้าบูชาเย็นต้องบอกไว้เรื่อยๆ โรคระบาดทั้งหมด ส่วนประการที่2ท่านบอกว่าถ้าต้องการความปลอดภัยเนี่ยท้าวเวสสุวรรณอธิบายว่าอำนาจพุทธานุภาพพุทโธอัปปมาโนคุณของพระพุทธเจ้าหาประมาณมิได้ธัมโมอัปปมาโนคุณของพระธรรมหาประมาณมิได้สังโฆอัปปมาโนคุณพระสงฆ์หาประมาณมิได้ ถ้าหากว่าไม่ต้องการให้ของหายให้ก็ขอให้อธิษฐานบอกว่าขอผู้ร้ายจงอย่าเห็นบ้านจงอย่าเห็นประตูหรือศัตรูอย่าเห็นตัวเพราะศัตรูเนี่ยหมายความว่า ถ้าเกิดเขายังไม่คิดร้ายกับเราเนี่ยเขาก็อาจจะยังเห็นอยู่นะครับเห็นบ้านเห็นทรัพย์สินอะไรของเราอยู่แต่ถ้าเกิดคิดจะทำร้ายเนี่ย เขาก็จะไม่เห็น ถ้าคนนั้นเป็นขโมยยังไม่ลักบ้านเราอาจจะเห็นแต่ ถ้าเกิดจะลักบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่เห็นให้อธิษฐานตามนั้นนะและต่อไปเรื่องลาภสักการะต่างๆธรรมดา นี่นะครับ เป็นแบบนี้ และที่สำคัญท่าน ที่สำคัญ ข้างหลังนะครับ มียันเกราะเพชร ยันเกราะเพชร อานุภาพของยันเกราะเพชร นะเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ทราบยันเกราะเพชรเนี่ยเป็นยันที่หลวงพ่อเนี่ยท่านได้ถอดออกมานะครับจากยอดของธงมหาพิชัยสงครามนะครับธงมหาพิชัยสงครามเป็นธงออกศึกนะตัดเอามาเฉพาะยอดของธงนะครับ ใครยังไม่เคยฟังคลิปยันพิชัยสงครามเนี่ยกลับไปฟังคลิปได้นะครับท่านอธิบายว่า ยันเกราะเพชรเนี่ยใคร มีไว้บูชานะครับหรือว่าใครที่รับยันเกราะเพชรแล้วเนี่ย1จะไม่ตายโหง 2จะไม่ถูกคุณผีคุณคนจะป้องกันสัพพะอันตรายที่บุคคลทั้งหลายทำมาด้วยวิชาการต่างๆ 3จะไม่ตายด้วยพิษของสัตว์พิษอย่างนี้เป็นต้น และบุคคลทั้งหลายถ้าได้รับยันเกราะเพชรไปแล้วถ้าบูชาไว้ด้วยก็ดีถ้าบุคคลใดใครก็ตามจะกลั่นแกล้งบุคคลที่ได้รับยันเกราะเพชรไปแล้วท่านห้ามไม่ให้โกรธตอบให้ทำเฉยๆแล้วบุคคลประเภทนั้นจะได้รับผลของกรรมที่ตัวเองทำนั่นเองโดยเฉพาะหมายความว่าเราเนี่ยไม่ต้องทำตอบเมื่อเขาแกล้งเราด้วยวิธีใดก็วิธีนั้นแหละจะลงโทษเขา ถ้าเขาคิดจะฆ่าเราเขาก็ตายเองถ้าเขาจะกลั่นแกล้งเราให้ย่อยยับเขาก็ย่อยยับเองถ้าเขาจะทำให้เราลำบากเขาก็ลำบากเองอันนี้เป็นวิธีการอันหนึ่งที่ไม่ใช่ทำให้เขาลำบากนะครับ ถ้าเขาทำผลนั้นเขาจะพึงได้รับเองเราไม่บาปเรา แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่า2ข้อด้วยกันข้อ1คือห้ามดื่มสุราของมึนเมาเด็ดขาดนะครับเว้นแต่เป็นกษายา ข้อ2คือห้ามทุจริตโดยการลักขโมยฉ้อโกงสิ่งที่ไม่ใช่ของของเราอย่างนี้เป็นต้นถ้าเกิดใครสามารถประพฤติในศีล2ประการนี้ได้ยันเกราะเพชรก็จะคุ้มครองบุคคลนั้นแต่ถ้าเกิดไม่สามารถรักษาศีล2ข้อนี้ได้นะครับ1ใน2ข้อนี้ยันเกราะเพชรก็จะไม่คุ้มครอง แต่หากว่ากลับตัวกลับใจเสียใหม่นะครับศีล นะฮะบริสุทธิ์ นะตั้งใจรักษาศีลใหม่ยันเกราะเพชรก็จะกลับมาคุ้มครองท่านเช่นเดิมแต่อย่าลืมอาราธนานะครับบอกกล่าวไว้อย่างเสมอ ทีนี้ครับทีนี้ นอกจากนะครับพุทธคุณที่หลวงพ่อได้บอกนะเมื่อครั้งปลุกเสกและยันเกราะเพชรแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ พร30ประการคืออย่างนี้ครับอยากให้ท่านทั้งหลายลองนึกตามเวลาเราไป ขอพรนะครับบูชาพระบูชาเทวดาบูชาเทพก็ตามเรามักจะขอพรเรื่องอะไรครับ เรื่องการงานเนาะการงานเรื่องอาชีพเรื่องความคล่องตัวเรื่องโชคลาภเรื่องสุขภาพค้าขายอะไรต่างๆ ตามแต่ที่เรานึกออก นะครับ แต่พระท่านสงเคราะห์ นะครับพร ให้กับวัตถุมงคลชุดนี้เนี่ยทั้งหมด30ประการด้วยกัน เดี๋ยวผมขอ อ่านนะครับบันทึก จากครูบาอาจารย์สายวัดท่าซุงนะครับเกี่ยวกับพร30ประการไว้ดังนี้นะครับเมื่อ 21 กันยายน 2532 หลวงพ่อทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลที่วิหาร100 เมตรหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าพอเริ่มบวงสรวงพระท่านก็เสด็จมาเป็นประธานพรหมเทวดามากันแน่นขนาดกำลังจะกราบขอพรให้ลูกหลาน เพิ่งนึกได้แค่3ข้อ ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านกางกระดาษแผ่นเบิ่มนะครับขนาดหนังสือพิมพ์สักครู่หนึ่งเห็นจะได้บอกว่าไม่ต้องขอหรอกครับพระท่านให้พรคราวนี้30ประการเลยฉันดูในกระดาษเห็นตัวหนังสือถี่ยิบเป็นพรที่ท่านเคยให้มาแล้วครั้งก่อนๆรวมกันทั้งหมด และพรที่เพิ่งให้ใหม่ในครั้งนี้ข้อใหญ่ใจความคือ 1. ด้านโชคลาภครับต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าท่านไม่ว่าจะเสด็จไปที่ไหนก็มีแต่โชคลาภเนืองๆพระพุทธเจ้ามีโชคลาภอย่างไรญาติโยมก็จะมีโชคลาภอย่างเดียวกันนะข้อ 2 ด้านความปลอดภัยข้อนี้ครอบคลุมทั้งชีวิตและทรัพย์สินเลยนะท่านบอกว่าถ้าไม่ใช่กฎของกรรมที่รุนแรงจริงๆเนี่ยรับรองว่าปลอดภัยทุกอย่าง ข้อ 3 ด้านเมตตามหานิยมไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่เมตตาคนที่ไม่เคยรักก็จะรักคนที่รักอยู่แล้วก็จะรักมากยิ่งขึ้นวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยบังเอิญทำมาน้อยครับไม่นึกว่าพระท่านจะสงเคราะห์ขนาดนี้แต่ท่านบอกว่าถึงของจะน้อยแต่เสกให้ทั้งหมดทั้งวัตถุมงคลในพิธีทั้งวัตถุมงคลที่ติดตัวของโยมอยู่ตลอดถึงตัวคนในพิธีท่านก็เสกให้ด้วยแหมพออ่านมาถึงตรงนี้นะครับผมก็อดอิจฉานะครับ ท่านที่อยู่ในพิธีในวันนั้นไม่ได้เนาะที่ โอ้ พระท่าน เสกตัวให้ด้วยนะครับเป็นมงคลอย่างยิ่งจากนั้นนะครับเมื่อหลวงพ่อเล่าไม่ทันจบวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็หมดไปแล้วตั้งครึ่งตั้งค่อน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของบันทึกจากคณาจารย์นะครับ ครูบาอาจารย์ในสายวัดท่าซุงของเราผมแถมให้นะครับแถมท้ายให้นะครับก็คือเรื่องของประสบการณ์อันนี้มีคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็บันทึกไว้นะครับ มีคนถูกผีเข้าครับ ใครไล่มันก็ไม่ออกทั้งนั้นฮะผีตัวนี้ฮะไล่ใครก็ตามครับไปไล่ก็ไม่ออกนะฮะเราไปนึกถึงวัตถุมงคลนะครับชิ้นหนึ่งที่เข้าพิธีพร30ประการนะครับเอาแช่น้ำอารัธนาพระสาดโครมเข้าให้ครับมันร้องกรี๊ดนะครับหงายผึ่งเงียบไปเลย ทีนี้ก็มืดฟ้ามัวดินเลยครับแย่งกันถล่มทลายแย่งน้ำมนต์กันครับโอ้โหขันหกคว่ำไปหมดนะ วัตถุมงคลอะไรต่างๆก็แย่งกันไปหมดนะอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์นะครับเพียงเล็กน้อยที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ท่านฟังนะครับเป็นวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งที่ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมจริงๆอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์อะไรต่างๆนะครับเยอะแยะผ่านเข้ามามากมาย ท่านก็จะเห็นนะครับลูกศิษย์รุ่นเก่าลูกหลานรุ่นเก่าต่างๆ ก็จะ พกเข็มกลัดมงกุฎเพชรนี้ไม่ว่าจะกลัดติดเสื้อก็ดีหรือเลี่ยมห้อยคอก็ตามเวลาท่านไปวัดท่าซุงเนี่ยเวลามีงานพิธีต่างๆหรือว่าไปฝึกมโนมยิทธิก็ตามเนี่ยท่านก็จะเห็นนะครับ คนที่ใส่ชุดขาวคนที่อยู่ในวัดต่างๆเนี่ยก็จะติดเข็มกลัดนี้กันนะครับท่านลองไปสังเกตกันดู นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมงกุฎเพชรเข็มขัดมงกุฎเพชรวัตถุมงคลชิ้นนี้ หากใครที่มีแล้วก็ขอแสดงความดีใจด้วยท่านหมั่นนะครับบูชาอาราธนาติดตัวไว้ เป็นประจำนะครับสม่ำเสมอแต่หากว่าใครยังไม่มีแล้วอยากได้เนี่ยท่านสามารถไปหาบูชาได้ตามช่องทางต่างๆได้นะครับถ้าเกิดท่านไม่มั่นใจนะครับหรือว่าหาไม่ได้นะครับจะมาขอแบ่งที่ผมก็ยินดีมากครับท่านสามารถนะครับทักทายนะครับเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้นะ และก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปส่วนใครที่มีคำถามนะครับหรือสงสัยนะข้อมูลตรงไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามและพูดคุยกับผมได้เช่นกันนะครับวันนี้ขอฝากไว้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ